วัดศรีสปาวัน ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญร่วมงานและร่วมทำบุญ งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด กำหนดการ สิบ มิถุนายน วันรวมและลงทะเบียน สิบเอ็ด มิถุนายน ขอปริวาส สิบสี่ มิถุนายน ขอมานัต ยี่สิบ มิถุนายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ พระมหาวีระนามรินโท ศูนย์ แปด หก สอง สอง ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง หก สาม ชื่อบัญชีวัดศรีสปาวัน ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ณวัดศรีสปาวัน ในครั้งนี้ได้กุศลใหญ่